10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
สุดท้ายค่ะ ก็คือแผนงานโครงการในพระราชบัญญัติของปี 65 นี้ ที่ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของชุมชน และโครงการสนับสนุน และส่งเสริมการศึกษาในยุคโควิด-19 ท้องถิ่นดำเนินการอย่าง
ก็ในเรื่องของปี 65 เนี่ยเราก็บอกแล้วว่าเราจะทำให้เทศบาลนี้น่าอยู่ ก็สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าหนึ่งในเรื่องของเกาะกลางที่เราได้มาจากแผงนะครับ แล้วก็เทศบาลกล้าหาญมากที่ไปเอาตลาดจากของอบจ ตลาดนัดนะครับ มันเป็นของอบจ 20-30 ปีอบจก็ไม่เข้ามาปรับปรุง
ใช่
ครับ วันนี้เทศบาลบันนังสตาเนี่ยโดยเฉพ เนี่ยถ้าปลัดอยู่เนี่ยเห็นแล้วว่าเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของ ชาวบันนังสตาเองไม่ใช่ชาวเทศบาลหรอก วันนี้เราต้องทำตลาดนี้ให้เป็นตลาดสด น่าซื้อ ตลาดสดที่ได้มาตรฐาน อาจารย์ก็เลยทำเรื่องขอรับโอนจากอบจ.กล้าหาญชาญชัยมากเอาตลาดเพราะตอนสมัยอาจารย์อยู่เทศบาลนครยะลาอาจารย์ทำมาเองทั้งตลาดหลังเมืองจีตลาดเมืองใหม่และตลาดเสรี แล้วความใฝ่ฝันก็อยากจะปลูกต้นอินทผลัมให้กับพี่น้องเราเป็นของขวัญนะครับนะก็เป็นแนวความคิดของปลัดทั้งนั้นแหละนะครับทั้งที่เป็นไทยพุทธครับแต่เข้าใจในวิถีของมุสลิม แล้วก็ที่ได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นก็เพราะไปทำโรงเรียนผู้สูงอายุดารุลซุยาตีซึ่งเป็นแบบมุสลิม 100% ดีไซน์นำเสนองบเองเป็นตัวขับเคลื่อนเองและดีไซน์ตัวเองไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเอง นะครับ ก็นำเสนอโครงการนี้ก็ได้ข้าราชการดีเด่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 61แล้วก็ก่อนที่จะย้ายมานังตาแล้วก็ยังอยากทำที่บันนังสตาให้ดีขึ้น